โอเคผมนะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ p o t e Channel นะครับผมนะโอเควันนี้นะครับผมจะมารีวิวเกม Minecraft Pocket Edition นะครับผม 0.17.0.1 นะครับผมนะ มันเป็นวันที่เรารอคอยมาเนิ่นนานแล้วนะครับผมนะโอเค แล้วก็มีการอัปเดตมากมายก่ายกองเลยเย้ นะครับผมนะ อัปเดตอย่างแรกที่ผม ประทับใจนะครับผมประทับใจก็คือปีกนั่นเองนะครับผมนะปีกกับหัวมังกือ คุณผู้ชมรู้ไหมครับถ้ามีปีกถ้ามีหัวมังกือกับปีกเนี่ย คุณผู้ชมต้องเดาได้นะครับผมว่ามันเอามาจากไหนนะครับ ถ้าใครยังไม่ รู้นะครับผมไปดูไหมครับเอาชีวิตรอดของคนอื่นได้นะครับผมนะ ว่าเขาเอามาจากไหนนะครับผมอย่าชื่อพี่เต้นะฮะพี่เต้อีกแล้วนะฮะ ไปดูไหมครับเอาชีวิตรอดได้ครับนะ ก็โอเคผมไม่ฝากชื่อช่องแล้วนะเพราะว่าเขียนยากนะครับผมนะ โอเค ก็ พี่เต้เป็นต้นนะครับผมพี่เต้นะฮะแล้วก็ เต้แล้วก็ แค่นั้นนะครับผมจำได้คนเดียวนะฮะพี่เต้ก็สตีฟคุงด้วยฮะสตีฟคุงนะครับไปดูกันได้ครับผมนะ โอเค อันดับต่อไปนะครับผมเนี่ยมีการอัปเดตมากมายแก่กองนะครับผมนะเพราะว่า มีปีกกับมีหัวมังกรนะครับผมมาเพราะ ก็ต้องเอามาจาก DN ถูกไหมครับ แล้ว DN ไปยังไงนะครับผมนะผมจะไม่สอนคลิปนี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาไปสอนคลิปหน้ากันละกันนะครับผมนะ ก็อย่างแรกที่ผมอัปเดตและที่ผมภูมิใจมากกว่ามีหัวมังกรกับปีกนะครับผมนี่ก็คือ เตียงครับ ทำไมถึงว่าเตียงครับผมนะก็ เวอร์ชันก่อนๆตั้งแต่ 0.10.2 นะฮะเก่ามากเลย นะฮะ มันทุบเตียงครับดูทุบเตียงฮะ ทุบเตียงของเวอร์ชันก่อนๆเนี่ย เป็นอมตะทุบเตียงแล้วมันจะ เตียงแล้วทีนี้เตียงมันจะนะครับ เตียงมันจะ drop นะฮะ แล้วเวอร์ชันนี้ครับทุบนะฮะปึ๊บนี่ปึ๊บนี่เตียงไม่ drop ครับผมเป็นอะไรที่โอ้โห กูภูมิใจแป๊บนะครับผมโอเค แล้ว นะฮะก็วิธีสร้างประตู The End นะครับผมนะวิธีไปนะฮะ ถ้าเครื่องใครนะครับถ้าเครื่องใครนะถ้าเครื่องใครนะครับผมนะ lag เป็นบางครั้งกระตุกเป็นบางครั้งแล้วก็ลื่นเป็นนานๆครั้งนะครับผมหรือเป็นเครื่องเป็นแบบผมนั่นเองนะหรือเรียกสั้นๆง่ายๆคือว่าเครื่องกากนะครับผมนะ ก็ ให้ทำแบบผมนะครับผมในการไป The End นะฮะโอเค หรือว่าโลกมังกรนั่นเองนะครับผมนะ วิธีอุปกรณ์ในการไปนะครับผมเราจะไปหาก็ได้นะฮะหรือว่าเราเนี่ย จะไปหรือเราจะสร้างเองก็ได้ในโลกอมตะหรือว่าครีเอทีฟนะฮะ โอเคนะครับผมนะ นี่ครับผมนี่คือวัสดุในการใช้สร้างนะครับผมนะ ก็คือตรงเนี้ย12อย่างละ12นะครับผมนะ โอเคนะครับแล้วก็เก็บมือแป๊บนึงนะเก็บมือเก็บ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 มือเก็บมือเก็บเก็บเก็บเนียนๆหน่อยนะครับ โอเคครับผมนะที่อัปเดตมาครับผมนะก็พี่ Eye of Ender นะครับผมนะ ใช้ปลาได้ครับผมนะ แล้วก็ปีกนะครับผมที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะแล้วก็มี Ender Pearl นะฮะ Ender Pearl ที่สามารถปาได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะว่ามันปาได้นะครับผมนะปาได้ นะครับผมแล้วก็มีบล็อกใหม่นะครับผมที่ผมยังไม่เอาออกมาเนาะเดี๋ยวผมจะออกมาให้ดูสดๆเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะฮะ ก็อยู่ไหนวะ อยู่ตรงนี้นี่จะได้โอเค เริ่มสุดเลยนะมีบันไดนะฮะแล้วก็มีบล็อกสองบล็อกนะฮะ นะครับผม แล้วก็มี slab ด้วยนะฮะอย่าลืม slab นะครับผมนะ slab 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 ต้องเอาบล็อกมาด้วยบล็อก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  slab slab ด้วยนะครับผมนะโอเค ผมเอาออกมาไม่ได้ผมไม่รู้เพราะอะไรนะครับจากนั้นก็ ของทุกอย่างครับผมนั้นว่าจะเป็นพิษมังกรหรือว่าของที่อยู่ในEnd City นะครับผมนะจากนั้นก็ ทุกคนเห็นเวอร์ชันนะครับตั้งแต่มาอัปเดต เวอร์ชัน0.15 นะครับผมนะ พิษ อะไรวะ นะ เขาว่านะ นี่ฮะไอ้ว่าปักนะฮะสองเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะเนี่ยสองเนี่ยนะครับผมนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ Dispenser กับ dropper เออจำได้ละ dispenser นะครับจะเป็นปากวงกลมนะครับผมนะไม่มีหน้าตาอย่างนี้กับ dispenser จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเวอร์ชันนี้แก้บั๊กแล้วขอบคุณโปรแจงนะครับผม แล้วก็นะครับจะมีไข่หมีด้วยนะครับ ผมไข่หมีแล้วก็ มีEnder Chest นะครับผมแล้วก็แท่งนะฮะแล้วก็Ender Crystal หรือเปล่าวะ แล้วก็หัวมังกือแล้วก็ไข่มังกือนะฮะ นะครับผมนะ แล้วก็คุณผู้ชมรู้ดีใช่ไหมครับว่าเอาบล็อก redstone แล้วก็วางหัวมังกือใส่มันจะขยับไปอย่างนี้นะครับ ผมนะ แล้วก็หมีจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ผมมันจะมีตัวลูกด้วยนะฮะสุบเอานะครับผม แล้วก็